ดังพระวาจา ประทานแก่ผู้ไว้วางใจ ไม่คืนกลับไป ก่อนได้หล่อเลี้ยงจิตใจ ฉันนั้น
อนาคต จะเป็นเช่นไร ในชีวิตเรา จะโศกเศร้า หรือสุขสำราญเบิกบานเพียงไหน จะสุขสมหรือทุกข์ระทมคืนคมเพียงใด หนทางใหม่ จะเป็นอย่างไร เราไม่เคยเดิน
แต่ทุกวันเราเชื่อไว้ใจ ในองค์พระเจ้า ทรงรักษาไม่พาให้เราระหกระเหิน ฟังวาจาพระองค์แนะนำแล้วดำเนิน ในทางเดินมุ่งสู่สวรรค์พลันสุขใจ แม้บางที หนทางนี้ ต้องข้ามน้ำอันลึกล้ำอ้างว้างทั้งกว้างใหญ่ ภูเขาสูงยอดเสียดฟ้า กล้าขึ้นไป เพราะพระทรงชัย ดำเนินชิดเป็นมิตรทาง ความรักพระองค์มั่นคง ไม่มีผันแปร ช่วยเราด้วยความรักแท้และอยู่เคียงข้าง เดินเคียงคู่เราไป ไม่มีเหินห่าง เราก้าวเดินทาง อย่างปลอดภัยใน พระองค์ เรา ก้าวเดินทาง อย่างปลอดภัยใน พระ องค์ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ พบกับพ่อบู
พ่อโจ
และพ่อตอน
ในรายการซีนาปิส
ในรายการ ซีนาปิสเมล็ดพันธุ์แห่งพระวาจาที่นำเรามาพบกับอัศจรรย์และความรักของพระเจ้า สำหรับบทเพลงที่เราเพิ่งจะฟังไปเมื่อสักครู่นี้ชื่อบทเพลงว่าหนทางใหม่เป็นบทเพลงที่ทำให้เรารู้ว่าพระเป็นเจ้านั้นทรงประทับอยู่ด้วยกับเราตลอดเวลาพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเราในทุกเวลาของชีวิตไม่ว่าทางนั้นจะกันดารยากลำบากหรือต้องขึ้นเขาข้ามแม่น้ำเพียงใดขอให้เรามั่นใจว่าพระองค์ทรงอยู่กับเราเสมอ สำหรับเมล็ดพันธุ์ Sinapis ก็เป็นเมล็ดพันธุ์เล็กๆเป็นเมล็ดผักที่จะเติบโตในใจพี่น้องเช่นเดียวกันดังนั้นในวันนี้ขอให้พระวาจาจะได้เติบโต ในใจของพวกเราทุกๆคนพร้อมกันนะครับ
ครับคุณพ่อบูแล้วก็สำหรับวันนี้เราจะมา แบ่งปันพระวาจาของวันอาทิตย์ที่1สิงหาคมหรือว่าเป็นสัปดาห์ที่18เทศกาลธรรมดาครับ
ครับผม ธรรมดานะครับ เทศกาลธรรมดานี่จริงๆเราก็ไม่ธรรมดาเนาะเพราะว่าเราฉลองปัสกา ในทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
ครับ
ปัสกาประจำสัปดาห์นะครับ
ใช่ครับ
หมาย
แล้วก็อีกโอกาสพิเศษหนึ่งก็คือเป็นวันสื่อมวลชนสากลด้วยนะครับ
ครับผม ดังนั้นเราจึงคิดว่าพอตอนนี้ครับคิดว่าเดี๋ยวนี้สื่อมีพลังเยอะไหม
มีพลังมากๆเลยครับในสื่อทุก ที่เลยแล้วก็ทุกเวลาด้วย
ครับเดี๋ยวนี้เราเสพสื่อเนาะแล้วก็มีหลายค่ายหลายสำนักนะครับดังนั้นเราก็จึงใช้โอกาสนี้ที่พระสันตะปาบอกว่าจงประกาศ
ใช่ครับผม
ข่าวดีใหม่ศิษย์พระคริสต์เจริญชีวิตประกาศข่าวดีใหม่การประกาศข่าวดีใหม่ก็คือการใช้นวัตกรรมการใช้สื่อเพื่อไปถึงท่านผู้ชมผู้ฟังได้อย่างง่ายดายนะครับ
ครับผม
สำหรับบทอ่านที่1ในวันอาทิตย์นี้จากหนังสืออพยพใช่ไหมครับคุณพ่อบู
อพยพนะครับ ชื่อมันก็บอกนะอพยพนะครับบทที่16ข้อที่2ถึง15นะครับชาวอิสราเอลก็ต่อว่าโมเสสนะครับที่พาพวกเขาออกมาอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับแล้วก็บอกว่าพวกเรายอมท้องอิ่มเป็นทาสนะดีกว่าหิวแต่เป็นไทเป็นอิสระเนี่ยไม่ชอบเลยยอม อิ่มแต่เป็นทาสดีกว่าเขาคิดถึงชีวิตสภาพชีวิตเก่านะครับว่าไปนั่ง อิ่มรอบหม้อเนื้อก็ยังดีกว่ามาหิวแต่เป็นอิสระอยู่กลางทะเลทรายนี้ ทำให้เราสังเกตท่าทีว่าชาวอิสราเอลแทนที่จะวอนขอกลับกลายเป็นบ่น
โอเคผมเข้าใจแล้วแทนที่จะอธิษฐานต่อพระเจ้าขอความ
ใช่แทนที่อธิษฐาน
ช่วยเหลือขอความเมตตากลับไปบ่นต่อว่าพระเจ้า
ครับ บ่นแต่ถ้าพี่น้องสังเกตดูท่าทีของพระเจ้าถ้าเป็นผมเป็นพระเจ้านะผมจะปรี๊ดแตกเลยนะครับบอกว่ากลับไปเลยอยากกลับก็กลับไปแต่ในที่นี้พระเจ้าไม่ได้พูดอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ
เหรอครับ อ๋อ อ๋อโอเค
ซึ่งผมเนี่ยต้องใช้โทษบาปวันละหลายๆครั้งนะครับ
ครับ
ผมก็จะบอกว่า จะกลับใช่ไหมกลับไปเลยไปเป็นทาสนะแต่พระเจ้าในบทอ่านนี้แสดงให้เห็นถึงพระเมตตาของพระองค์
ครับ
แม้บุตรของพระองค์ดื้อรั้นเจ้านู่นเจ้านี่เจ้านั่นบ่นนู่นบ่นนั่นบ่นนี่พระเจ้าไม่ได้แสดงท่าทีที่ว่า จะลงโทษหรือว่าจะ โกรธเกลียดเลยแต่ในทางตรงข้ามพระองค์ทรงแสดงพระเมตตา
อืม
มันเหมือนกับลูกอ่ะที่เวลาดื้อ ก็อยากให้พ่อแม่ตามใจแต่พ่อแม่ก็แสดงให้เห็นว่าพ่อแม่ก็รักลูกในทางที่จะไม่ให้เขา
ครับ
หลงทางก็คือรักลูกให้ถูกทางอ่ะ
อืม ไม่ได้ตามใจชาวอิสราเอลทั้งหมด
ใช่ อย่างสมัยเราเนี่ยอายุใกล้ๆกันนะครับผมก็เลขสี่ต้นๆพ่อโจก็
สามปลายๆครับ
สามปลายๆพ่อตอนสามปลายๆเราก็จะโตมากับไม้เรียวนะครับซึ่งพ่อแม่ก็ไม่ได้ตามใจเรามาก
ครับ
แต่ว่าไม้เรียวในวันนั้นก็คือสิ่งที่เราได้ดีในวันนี้
อืมครับ
เราไม่เคยโกรธท่านเลยนะครับ
ครับ สำหรับในบทอ่านที่2บทอ่านจากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวเอเฟซัสนะครับบทที่4ข้อที่17ข้อที่20ถึง24ก็เป็นข้อความที่ นักบุญเปาโลได้เขียนเตือน พวกเราทุกคนโดยเฉพาะ ชาวในสมัยนั้นนะครับบอกว่าอย่าดำเนินชีวิตโดยไร้ความคิดอีกต่อไปดังที่คนต่างศาสนาทำ ซึ่งต้องขออธิบายตรงนี้สักเล็กน้อยว่า
คำว่าไร้ความคิดนี่คืออะไรครับ
คือผมอยากจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องคำว่าคนต่างศาสนาก่อนแล้วกันนะก็คือเป็นคำในสมัยนู้นนะ 2,000 ปีที่แล้ว
สมัยโน้นนะครับ
ซึ่งจริงๆตอนนั้นอาจจะยังไม่มีศาสนาเสียด้วยซ้ำไป
ครับผมครับ
นะแล้วก็ไม่ได้มีศาสนาเหมือนใน ประเทศไทยยุคปัจจุบันมันคนละบริบทนะ
อาจจะเป็นการนับถือบรรพบุรุษหรือนับถืออะไร
ใช่ใช่
จิตวิญญาณ
ใช่ซึ่งตรงเนี้ยผมอยากจะพูดถึงอาทิตย์ที่แล้ว ในอพยพ
ครับผม
ที่โมเสสขึ้นไปรับพระบัญญัติจากพระเป็นเจ้านะครับ
ครับ
แล้วระหว่างประชากรที่รออยู่ข้างล่างก็รู้สึกว่าหายไปนานเหลือเกิน
อืม
พระเจ้าอยู่ไหนพระเจ้าทำอะไรแล้วชาวอิสราเอลก็
พระเจ้าอยู่ไหน
รวมกันแล้วก็ช่วยกันหล่อรูปวัวทองคำ
ครับ
มานับถือเพราะฉะนั้นผมก็เลยอธิบายคำว่าคนต่างศาสนาในพระคัมภีร์ตอนนี้หมายถึงการที่ไปเคารพบูชาสิ่งอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้า
ใช่
นะในอพยพตัวอย่างชัดคือไปวัตถุ วัวทองคำเอาทองคำมาหล่อ
ครับ ผมได้ถามคุณพ่อสมเกียรติตินกรนะครับอาจารย์ของผมนะครับวิชาพระคัมภีร์ท่านบอกว่าก็ถามท่านว่าทำไมต้องเป็นวัวท่านบอกว่าคนในแถบนั้นน่ะ นับถือวัวนะครับดังนั้นเขาก็จึงชาวอิสราเอลเมื่อไปอยู่ตรงนั้นก็ซึมซับกับ วิถีของคนที่นั่นก็เลยปั้นรูปวัวนะครับอันนี้คือสาเหตุว่าทำไมปั้นรูปวัว
ครับก็เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยที่อยากอธิบายให้พี่น้อง แบ่งปันให้พี่น้องได้เข้าใจก็คือบางครั้งความหมายนี้ไม่ถึงเราเอาพระเจ้าเราลืมพระองค์ไปแล้วเราก็ไปใส่ใจกับ
วัต
วัตถุ
ถุต่างๆ
ข้างหน้าที่เราเห็นว่ามันมีค่ามันมากกว่าฝ่ายจิตใจซึ่งตรงนี้นะครับ
ครับผม
มันก็จะสอดคล้องกับ ท่อนความท่อนต่อไปบอกจงมีจิตใจและความรู้สึกนึกคิดอย่างใหม่จงสวมใส่สภาพมนุษย์ใหม่ซึ่งพระเจ้าทรงเนรมิตให้เหมือนพระองค์ พระองค์ไม่ได้ให้เราทิ้งร่างกายทิ้งวัตถุที่เรามีทั้งหมดไม่ใช่ว่ามันไม่สำคัญเราทิ้งไป
ครับ ไม่ได้บอกว่าไม่ต้องกินข้าวไม่ต้องมีเงินไม่ต้องทำงานหากินไม่ใช่ไม่ได้บอกอย่างนั้น
ครับเพียงแค่บอกว่าขอให้พระองค์นั้นได้เข้ามามีจิตใจใหม่ในตัวเรานะเหมือนประกาศกเอเสเคียลในพันธสัญญาเดิมก็เคยบอกเนี่ยขอประทานจิตใจใหม่
ครับ
สำหรับในบทพระวรสารของวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะครับผม พระเยซูเจ้าได้ บอกว่าเราเป็นปังทรงชีวิต จากในบทอ่าน ที่หนึ่งที่คุณพ่อบูได้พูดถึงเนี่ยว่าเริ่มมีคนบ่นตั้งแต่อพยพออกมาจากที่ดินแดนอียิปต์เนี่ย บ่นว่าไม่มีอะไรกินจะพามาอดอยากเหรอ ผ่านทางความประพฤติต่างๆทั้งดีและไม่ดีเหมือนกับที่คุณพ่อโจได้บอกเมื่อสักครู่นี้ สุดท้ายพระเยซูเจ้าพระองค์ได้บอกว่า เราเป็นปังทรงชีวิต ทำให้ กระตุ้นเตือนพวกเราแต่ละคนนะครับนะให้คิดให้ระลึกได้ว่า ชีวิตของเราเนี่ยต้องมีพระอยู่เสมอในจิตใจของเรา ดังในถ้าเรารู้จักท่านนักบุญเยโรมเนี่ยท่านได้บอกว่าผู้ที่ไม่รู้จักพระคัมภีร์ก็ไม่รู้จักพระคริสตเจ้า
หมายความว่าเราจะต้องอ่านพระคัมภีร์ทุกวัน
ตรงนี้ก็เป็นอาหารหล่อเลี้ยงจิตใจของเราด้วยเช่นกันพระคัมภีร์ก็คือหล่อเลี้ยงจิตใจของเราพระวาจาของพระ
ครับ
มาบำรุงจิตใจของเราตรงนี้ทำให้เราซึมซับ พระเข้ามาสู่ชีวิตของเราแล้วก็สู่การปฏิบัติของเราด้วยเช่นกัน
แต่ว่าในหลายๆบ้านที่เวลาที่ผมไปเยี่ยมอ่ะผมก็จะเห็นว่าเขาเอาพระคัมภีร์ไว้บนแท่นเทิดทูนเลยแต่ถามว่าเคยอ่านหรือเปล่าบางบ้านก็ พูดแบบเสียงอ่อยๆว่าเอาพ่อเอาไว้บนหิ้งแต่ว่าไม่เคยหยิบลงมาอ่านเลย
อืม
จริงๆแล้วทุกคนควรที่จะมีพระคัมภีร์
ใช่จริงๆครับผมก็เหมือนกับอย่างณเวลานี้เนี่ยที่เรามาได้ดำเนินรายการทำ Sinapis กันเรามาพูดถึงพระวาจาของพระคัมภีร์กันในแต่ละช่วงในแต่ละเวลาตรงนี้นะครับ
ใช่
อืม
และที่พระเยซูเจ้าได้บอกว่า เราเป็นปังทรงชีวิตเนี่ยพระองค์เป็นอาหารให้กับเรา อาหารบำรุงจิตใจเรา ให้เราเจริญเติบโตต่อไปและเข้มแข็ง
พระเยซูเจ้ากำลังจะบอกว่ามนุษย์ไม่ได้เจริญชีวิตด้วยเพียงอาหารเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ด้วยพระวาจาทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
ครับผม
อืมครับใช่ใช่
จริงครับเหมือนกับที่พ่อบูบอกเมื่อสักครู่นี้แล้วก็พระคัมภีร์พระวาจาของพระจะดำเนิน ผลักดันตัวเราให้ดำเนินชีวิตอย่างดี เหมือนกับที่คุณพ่อโจได้บอกเมื่อสักครู่ด้วยสู่การปฏิบัติของเราครับ
พอคุณพ่อตอนพูดถึงว่า พระคัมภีร์หรือพระวาจาพระเจ้าหรือหมายถึงความรักของพระเจ้าที่ผลักดัน เราไปสู่การปฏิบัติ ผมก็นึกถึงประสบการณ์นะในช่วงประมาณเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาที่
ครับผม
มีการระบาดของโรคโควิดที่ยังไม่หนักเท่านี้เนาะ
ใช่
ครับผม
ในช่วงแรกๆแล้วเราก็บางหน่วยงานก็ลงไปช่วยเหลือ
ครับผม
ก็มีคนอาจจะสงสัยว่า ไปทำอะไรไม่ ทำไมไม่เก็บตัวอยู่บ้านมันทำไมไม่กลัวเหรอ
อืม ออกไปแพร่เชื้อหรือเปล่า
ก็ต้องบอกว่าจริงๆเราก็กังวลแต่ว่าลึกๆเราก็รู้สึกว่า พระเจ้าก็บอกกับเราผ่านทางพระวาจาของพระองค์ว่านี่คือเพื่อนพี่น้องของเราที่ตกทุกข์ได้ยาก
เป็นหนทางใหม่ที่พระองค์บอกว่าเราจะต้องเดินออกไปแล้วจะพบกับทางแห่งไม้กางเขนนะครับ
ครับ
จริงครับผม
แต่ออกไปจริงๆผมก็ไม่ได้พบกับไม้กางเขนนะกลายเป็นความชื่นชมยินดี
เหมือนถิ่นทุรกันดาร ชื่นชมยินดีนะ
คือเวลาออกไปเราก็ไม่ได้ลำบากรู้สึกว่าพระเป็นเจ้าก็มีแผนการวิธีการที่ช่วยเหลือเราโดยที่บางครั้งเราก็ไม่ได้คิดหรือว่าประสบการณ์ที่
ครับผม ครับ
น่าจะมีคนคนหนึ่งนะครับที่นำของไปช่วยบางคนบางครอบครัวที่ลำบาก
อืม ครับ
นะแล้วเขาก็ขอบคุณ คนที่มาให้
มันเป็นเหมือนมานาในบทอ่านที่หนึ่งที่ผมพูดอะว่ามันเป็นมานาที่ตกลงมามานาพี่น้องรู้ไหมว่ามันแปลว่าอะไรมันแปลว่านี่คืออะไรนะครับ What is this นะครับ <laughs> นี่มันคืออะไรนะครับมานาก็คือแปลว่านี่คืออะไรนะครับเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าคืออะไร นะครับเราก็ยังให้มีนกคุ้มมานาในตอนเช้านกคุ้มในตอนเย็นพูดง่ายว่าพระเจ้าค่ำเช้าเข้าเฝ้าดูแลนะครับเห็นไหมพระองค์ดูแลทั้งเช้าทั้งเย็นเลยพูดง่ายๆว่าพระคัมภีร์กำลังจะบอกว่าพระองค์ดูแลเราอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะ
ซึ่งต้องอาศัย พวกเราทุกคนเป็นเครื่องมือ
ใช่พวกเราก็เปรียบเสมือนกับ
ในการดูแล
เหมือนที่พระโจบอกว่าได้ออกไปแบ่งปันเราทำไปทำไมเสี่ยงด้วยอันตรายด้วยแต่เราก็เปรียบเหมือนกับมานาเหมือนกันที่ตกลงมาก็คือเรารวบรวมน้ำใจของหลายๆคน แล้วเราก็น้ำใจเนี้ยไปแบ่งปันต่อมันก็เหมือนกับมานาที่ตกลงมาให้มีพอกินประจำวันเหมือนเวลาที่เราสวดบทอะไรครับพระตอน
บทข้าแต่พระบิดาครับผม
ข้าแต่พระบิดามันจะมีตอนหนึ่งที่บอกว่า
โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
โปรดประทานอาหารประจำวัน
เนาะ
ในวันนี้
สังเกตคนเรานี่หิว3เวลาเลยเนาะเช้าเที่ยงเย็นพระเป็นเจ้าก็รู้ในความต้องการของเราแต่พระองค์ไม่ต้องการให้เราหยุดเพียงแค่ปากท้องแต่พระองค์อยากให้เรายกระดับขึ้นมามากกว่านั้นก็คือด้านจิตใจเพราะว่าถ้าเรามีจิตใจที่ดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันเนี่ยเราก็จะไม่มีใครที่อดอยากแล้วเราก็จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ใช่ผมนึกถึงขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวเมื่
ครับผม
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ออาทิตย์ที่แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆแล้วสิ่งที่เรานำไปให้เนี่ยมันไม่ได้มากมายแต่ทำให้เขาสามารถอิ่มท้องได้ในวันนั้น
ที่เราได้แบ่งปัน ครับ
2-3 วันนั้นแต่สิ่งที่มากไปกว่านั้นที่ผมสัมผัสก็คือเมื่อเรา มอบให้ จิตใจของคนที่ได้รับนั้นก็อิ่มด้วยเช่นกันและจิตใจของคนที่ทุกข์ยากลำบากเมื่อรับรู้ว่ามีคนที่เคียงข้างเขานั้นทำให้เขามีพละกำลัง ที่จะต่อสู้ในชีวิตต่อไปถึงแม้ว่าท้องเขาจะอาจจะยังหิวแต่จิตใจเขาจะมีพละกำลังฟื้นฟูมากขึ้นก็ผมก็สัมผัสถึง
เมื่อมีโอกาสได้คุยกับพ่อโจพ่อโจบอกว่าเมื่อเห็นภาพเห็นแววตาเขาแล้วเราก็รู้สึกว่า
สิ่งเนี้ย
เราได้เห็นพระคริสตเจ้าในตัวเขาเหมือนกับว่าเขากำลังส่งสายตาขอบคุณแล้วก็ผมมีประสบการณ์เวลาที่เอาของไป
ใช่
แบ่งปันให้นะครับ ก็เจ้าหน้าที่ผมคนหนึ่งก็เอาของไปแบ่งให้แล้วก็บอกว่าขอพระเจ้าอวยพรลุงนะลุงเขาตอบกลับมาว่า ฝากบอกพระเจ้าเองด้วยว่า
อืม
ขอบใจนะขอบคุณนะ อันเนี้ยเจ้าหน้าที่ผมมาเล่าให้ฟังนะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
เราไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยแต่ว่าเขาบอกว่าฝากไปขอบคุณพระเจ้าด้วยเราก็รู้สึกว่าอันนี้แหละมันเป็นอะไรที่เราหยิบยื่น
อืม
ความดีให้ซึ่งเราเป็นแค่ สะพานเป็นแค่เครื่องมือ
และในขณะเดียวกัน ในมุมมองผมนะเราไม่ได้ไปช่วยเขาอย่างเดียวนะ
ใช่ใช่
เขากลับช่วยสะท้อนแล้วช่วยให้เราได้ค้นพบพระคริสตเจ้า
ใช่ใช่
ในชีวิตประจำวันเราบอกเอ๊ะพระเป็นเจ้าอาณาจักรสวรรค์อยู่ที่ไหนจะต้องตายไปแล้วแล้วพระองค์ไม่ให้เราอยู่ไหนไม่เห็นเลย
ใช่
แต่ในขณะที่เราลงไปยื่นมือช่วยผู้ที่ต่ำต้อยที่สุด
ครับ
การที่เรายื่นมือลงไปช่วยเหลือนั้นทำให้เราได้เห็นภาพสะท้อนของพระคริสตเจ้าที่อยู่ในเพื่อนพี่น้อง
ครับ
นั่นแหละครับที่ ดูเหมือนเราไปช่วยเขาแต่อีกมุมหนึ่งเขาช่วยทำให้เราได้เห็นพระเป็นเจ้าในแต่ละวันผ่านทางชีวิตของผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากลำบากเหมือนที่
ครับ ครับผม ครับ
พระสันตะปาปาฟรังซิสบอกปีนบุญยอแซฟ
ครับผม ครับปีวันโยแซฟปีนี้
ปีนบุญยอแซฟนบุญยอแซฟดูแลแม่พระดูแลพระกุมารแต่ปัจจุบันนี้แม่พระพระกุมารนั้นอยู่ที่ไหนอยู่ในเพื่อนพี่น้องผู้ทุกข์ยากลำบาก
ครับผม ใครเล่าเป็นมารดาและพี่น้องของเราก็คือในคนเหล่านั้นแหละที่เรา
ที่เรา
ครับ
ใช่
พบเจอนะครับแม้ว่าเราจะออกไปแจกจ่ายคนไกลแต่เราอย่าลืมว่าคนใกล้ชิดนี่ก็สำคัญ
ผม
ถูก
ครับ
ก็คือ
ต้องถูก
ผม
คนที่อยู่ใกล้ชิดเราเนี่ยเขาก็ต้องการอาหารประจำวันจากเราอย่างน้อยไม่ใช่เป็นข้าวที่เราตักให้เขากินหรอกแต่เป็นน้ำใจเป็นสายตาที่ห่วงใยแค่นี้คนเรามันอยู่ด้วย
ต้อง ครับ ใช่หรือคำพูดที่ดีๆก็
ที่ดีๆใช่
ใช่ครับ
สามารถชุบเลี้ยงหล่อเลี้ยงจิตใจได้
มันเป็นเหมือนมานาใหม่
มอบ
ใช่
เป็นเหมือนปังส่งชีวิต
กำลังใจในชีวิตประจำวันเลยก็ว่าได้ครับผม
ใช่ แล้วเมื่อเราทำแบบนี้นะครับมานาที่บรรพบุรุษชาวอิสราเอลได้รับเมื่อหัวหลายพันปีที่แล้วเนี่ยมันจะยังคงอยู่ถึงทุกวันนี้
ใช่
และเราก็จะเป็นผู้ที่มอบอาหารประจำวัน
ครับ
ในบทภาวนาที่เราสวดโปรดประทานอาหารประจำวันหรือว่ามานาที่บรรพบุรุษได้รับนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเป็นผู้ให้ได้ในแต่ละวัน
ประจำวัน ใช่
ครับผม
หยิบยื่นให้กันนะเป็นทั้งวัตถุสิ่งของบ้างกำลังใจบ้างคำพูดบ้างรอยยิ้มต่าง
ใช่ แล้วเรานำพระพรของพระเจ้าไปให้เพราะว่าพระเยซูเจ้าคือปังส่งชีวิตคือชีวิตใหม่ของเรา
ๆใช่ ครับผม
เราก็เป็นเครื่องมือและผู้ร่วมงานกับพระองค์ในการไปแบ่งปันให้กับผู้อื่นด้วยนะครับผม
ครับ
ครับแล้วก็ผมอยากจะ สรุปปิดท้ายสุดท้าย
ครับผม
แต่ยังไม่ปิดท้ายสักทีเดียวนะเผื่อพ่อบุ๊มีอะไรปิดท้าย
ครับครับ
เวลาที่เราไปร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณหรือว่าพิธีมิสซาเรารับศีลมหาสนิท
ซึ่งตอนนี้เราต้องร่วมออนไลน์
ใช่แต่ศีลมหาสนิทเนี่ยที่พระองค์บอกว่าเป็นปังทรงชีวิตผู้ที่มาหาเราจะไม่หิวแล้ว เมื่อเรารับ ศีลมหาสนิทแล้วเรานำสิ่งเนี้ย ไปแจกจ่ายให้กับเพื่อนพี่น้องด้วยการกระทำของเราเมื่อพระคริสต์เจ้าเข้าไปประทับอยู่ในจิตใจในตัวของเราแล้วสิ่งที่เรากระทำปฏิบัติจะพูดกับคนนี้จะปฏิบัติกับคนนี้นั้นก็เป็นการแสดงว่าสิ่งนี้พระเป็นเจ้าก็ได้ทำกับคนอื่นๆด้วย
ครับและผู้ที่เชื่อในเราก็จะไม่กระหายอีกเลย
ครับผม
ใช่
นะครับมันเป็นการ ความอิ่มฝ่ายวิญญาณอ่ะ
ครับ
อิ่มกายอ่ะเดี๋ยวสัก 3 4 5 ชั่วโมงก็หิวใหม่ละแต่ว่าอิ่มใจยังมันอิ่มนานสำหรับบทเพลงสุดท้ายที่พี่น้องจะได้รับฟังเมื่อปิดรายการนะครับชื่อว่าเพลงปังทรงชีวิตนะครับก็ขอขอบคุณคุณครูรักด้วยนะครับที่ได้มาร่วมร้องเพลงกับเราตั้งแต่ต้นรายการแล้วในเพลงหนทางใหม่นะครับสำหรับเพลงปิดก็จะเป็นเพลงปังทรงชีวิตก็จะสรุปพระอาจารย์ในวันนี้ว่า
ใช่ มาร่วมร้องเพลง ใช่ใช่
เราได้รับชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์นะครับซึ่งพระองค์ทรงเป็นปังทรงชีวิตนะครับ เพียงขอได้รักพระองค์เท่านั้น ทรงนำฉัน ให้พบหนทางใหม่ ทางแห่งชีวิตนิรันดรที่พระทรงชัย เป็นจุดมุ่งหมายในใจของข้าทุกวัน
สุขใจในรักขององค์พระคริสต์ แต่งเติมชีวิต วิญญาณจนสุดครบครัน ทานแห่งความรัก ล้นมาจากแดนสวรรค์ สู่ดวงใจฉันขอรักพระองค์ต่อไป ปังทรงชีวิต ปังทรงชีวิต คือกายาพระคริสต์เพื่อเราทุกคน ประทานความรัก ให้สุขจนล้น ขอน้อมกมล สาธุการปังทรงชีวิต ปังทรงชีวิต ดวงฤทัยได้ใกล้ชิดพระองค์ทุกวัน ทรงเสด็จมา ประทับในดวงวิญญาณ นำทางให้ผ่านสู่วิมานนิรันด ปังทรงชีวิต ปังทรงชีวิต คือกายาพระคริสต์เพื่อเราทุกคน ประทานความรัก ให้สุขจนล้น ขอน้อมกมล สาธุการปังทรงชีวิต ปังทรงชีวิต ดวงฤทัยได้ใกล้ชิดพระองค์ทุกวัน ทรงเสด็จมา ประทับในดวงวิญญาณ นำทางให้ผ่านสู่วิมานนิรันดร
ก่อนจากกันก็ขอกล่าวคำว่าพระเจ้าอวยพรนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่กับรายการ
ซีนาปิส
ซีนาปิสเมล็ดพันธุ์แห่งพระวาจาที่จะนำเรามาพบกับอัศจรรย์และความรักของพระเจ้าสำหรับสัปดาห์นี้ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ับ
ดังพระวาจา ประทานแก่ผู้ไว้วางใจ ไม่คืนกลับไป ก่อนได้หล่อเลี้ยงจิตใจ ฉันนั้น